รอรอกี่นาทีนะครับกว่าจะได้กินอันเนี้ย
ฮะ
แล้วนั่นตั้งแต่กี่โมงเรารอเนี่ย
ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่ง
จะบ่ายโมงแล้ว
ไม่มีที่นั่งต้องต้องย้ายร้านแล้วมั้งเนี่ยต้องต้องเปิดร้านใหม่ใหญ่กว่าเดิมแล้วมั้ง จากตอนแรกเนี่ยโอ้โหคนต้องไปต่อคิวรอหน้าร้านเก่ายังไม่ทันเปิดเลยนะคนมาต่อคิวกันแล้วนะบางคนนี่นั่งรถไฟมาจากต่างจังหวัดมากินอะไรขนาดนั้นเลยฮิตมากรูปเขาก็เลย เปิดร้านใหม่มาอีกร้านหนึ่งนะอยู่ในซอยเดียวกันนี่แหละจากร้านเดิมปุ๊บเดินออกมาเลี้ยวขวาเข้าตอกมาก็จะเจอเลย เขามีการพัฒนาตลอดนะฮะนอกจากเปิดร้านใหม่เนี่ยมีเมนูใหม่มาอีกใช่ไหม มีอะไรมาใหม่เพิ่มเติมบ้างคราวนี้
อ่า mutton seekh kebab กินยัง
นี่ นะ ยางเลย
อ่าที่นี่เมนูนะตอนนี้ก็ฮิตมากนะมี
นี่
mutton seekh kebab
ดูฮะ มี mutton mutton seekh kebab มีฮัมมูสด้วยนะฮะมีฮัมมูสกับไก่ไก่นี่เป็นชาวาม่าไหม
ผสม
ใช่ไหม
นี่เหมือนกันออกไก่ chicken tikka อินเดียนะอินเดียชอบ
อ๋อมูสกับ chicken tikka โอเคไม่ได้ชาวาม่านะฮะ คือเป็นลูกครึ่งเลบานอนกับอินเดีย
ตอนนี้มีผสมเมนูนะมีเด็ดเมนูตัวนี้มีบางคนก็บอกเออแนะนำให้หน่อยนะเชฟแนะนำให้หน่อยอยากกินหลายอย่างนะ
อ่า อ่า
ใครก็มาสั่งได้
อ่า
ที่ Mix Platter นะ Mix Platter ก็ผสมทุกอย่าง เดี๋ยวทำน้ำปั้นให้อยู่
โอ้โหดูฮะตัก
ยืมมาให้นี่มา
น้ำตาลสามกระจุก สามกระช้อน
มีกระลุก
นี่ โอเค
นี่อินฟลัม
อืมใส่อินทผลัมด้วยโอ้โหไม่เคยกินน้ำปั่นใส่อินทผลัมเลย
ทำให้รู้แบบเสือ
นี่ rose water
รู้แบบเสือนะกันนี้น้ำแดง
อืมอ่ะโอ้ อืมกลิ่นหึงเลย หอมมากหอมจนฉุนเลย กลิ่นกุหลาบ อืม ลองครับ อืมดู ใส่ กลัวไม่กลัวไม่พอใส่ในแก้วเข้าไปอีกโอ้โห อ่า เรียบร้อย มี ครีมโปะไปอีก โอ้ นัวจริงนัวมากแบบอย่างแรกเลยนะกลิ่นกลิ่น กุหลาบหวานๆขึ้นมาก่อนเลยปึ๊บแล้วมันเข้ากับรสหวานของแคนตาลูปนะ ใส่ครีมไปอ่ะมันนวลอ่ะทุกอย่างมันไปทางเดียวกันหมดเลย นะใครอยากกินก็ไปเล้าหรือลุกเอาครับเฮ้ยอยากกินอยากกินน้ำปั่นใส่ rose water นะใครอยากกินต้องไปลองถามลุกเอา นะถ้ามีก็ทำให้ ก็ใส่ในเมนูไปเลยจบๆไปคนอยากกินอยู่แล้ว ไปเลยกันแล้ววันนี้เรามีอะไรบ้างฮะมีอันนี้เนี่ยมาตันซิกเกบับใช่ไหม เข้าใจเลยทำไมเป็นเมนูยอดฮิตโอ้โหอร่อยจริงกัดเข้าไปปุ๊บเคี้ยวไปเนี่ยอย่างแรกเลยหอมมากหอมถ่าน หอมควันหอมถ่าน ตามมาด้วยกลิ่นยี่หร่านะกลิ่นมันจะแบบ เปรี้ยวๆนิดๆกินกินแบบสดชื่นสดชื่น แล้วมีตัดด้วยความเผ็ดของพริก ลงตัวมาก อร่อยจริงอันนี้กินอะไรก็กินอะไรก็อร่อยกินกับ แป้งกินกับนานกินกับข้าวอร่อยหมด ต้องสั่งเลยอันนี้ต้องสั่งเลยฮะมัตตันทีกบับ ปาโกล่าอันนี้ไม่มีนี่
มีไม่ที่เมนูไม่มีก็ให้ special เมนู
อันนี้อันนี้แถม และอันเนี้ย
นี่เหมือนกันบังกลาเทศ อันนี้ก็อาหารบังกลาเทศนะ
อ่าฮะ
ครึ่งซองเรียกว่า
อ่ะชิมชิมชิม ชิม
กินด้วยกันทั้งแป้ง
มันเผ็ดมันมัน เนื้ออะไรอะแพ้
มีลิ้นกินลองกิน
ลิ้นของอะไร ลิ้นของวัวหรือลิ้นของแพะ
ควาย
อ๋อลิ้นควายโอ้โหหาของยากมากินเหนือหาของหายากด้วยลิ้นควายด้วย แกงลิ้นควาย อืม ลิ้นวัวว่าหายากแล้วเจอลิ้นควายไปไม่รู้ไปหามาจากไหน
อาหารบังกลาเทศไม่ทำที่บ้านเขาจะไม่กินวิธีการทำที่บ้านเรียกกินใช่ไหมก็ให้พิเศษเกสมาใช่ไหมก็ทำแบบนี้ไม่มีเครื่องเทศเยอะมากเขาจะไม่ไปกินเทศคอนเทศหน่อยแล้วก็ไอทอดเก็บทำแกงก่อนแล้วก็คนคน
อืม แกงลิ้นควายอาหารประจำ บังคลาเทศ มันมีความมันๆนะ มันๆแล้วก็เผ็ดเครื่องเทศก็ออกไปครับ มันออกไปทางแบบจัดๆออกทางรสเผ็ดอ่ะ คล้ายๆเนี่ย คล้ายๆแกงเผ็ดบ้านเราเลยแกงเผ็ดอาหารไทย คล้ายนะ เออแต่ว่าแกงเผ็ดจะไม่มันแบบนี้แค่นั้นเอง
อันนี้เมนูพิเศษมากนะไม่ค่อยทำตลอด
คือเป็นเมนูเลี้ยงแขกเลยพูดง่ายๆมีแผนจะ เพิ่มเมนูอะไรใหม่ไหม
Roasted duck แล้วก็ซีฟู้ด
โอ้โหเป็ดอบเลยนะเหมือนเป็ดปักกิ่งเนี่ยเหรอ
อืม
โอ้โหตายแล้ว แล้วก็ซีฟู้ด ซีฟู้ดแบบไหนบ้าง
ซีฟู้ดก็ กุ้ง กุ้ง fish แล้วก็มีอะไรอะไรอย่าง
พวกแกง แกงปลาแกงกุ้งนี้
ใช่
แกงแนวไหน
จากไม่มีใช่
มีแนวแบบเบงกาลีไหมอยากกินมากเออ
ใช่บังกลาเทศอิสลามน่ากินอยากกินใช่ไหมไม่มี
อยากกินแบบ เอออยากกินอาหารเบงกาลีมากเมืองไทยไม่เห็นมีขายเลย
สลามอะลัยกุมเดือนนี้เดือนรอมฎอนนะ
นะฮะ
รอมฎอนกะรีม
อืม
ทุกคนมุสลิมนะเดือนรอมฎอนเราเรามีมีทำให้ทำบุญนะ
อืมนี่นะ
ที่ ทำบุญ
อันนี้คือให้แขกไปใครมาใครก็ได้หมด
ใช่ใช่ใช่ครับนี่ก็มาทำให้แจกใช่ไหมใครมามารับได้หกโมงครึ่งนะ
อืม
แล้วทุกวัน
ถ้าใครมาร้านช่วงเย็นเนี่ย
อืมรับรับได้
รับไปเลย
รับไปเลย
นะไม่ต้องมากินที่ร้านก็ได้แค่ผ่านมาเฉยๆ
ครับผมใช่วันมาก็รับได้
นะแต่มาแล้วก็มากินแต่ครับมาถึงที่แล้วมากินก่อนแล้วก็เอากลับไปกินบ้านด้วย นะฮะนี่ก็กำลังทำกันขมักเขม้นเลย นี่นะฮะอันนี้ครบแล้ว มี ชิคเก้นบิรยานี่มี พาโกร่าเป็นผักทอดมีมี บิรยานี่มีผักทอดพริกทอดแล้วก็
มาแล้ว
อินทผลัมนะ สถานการณ์โควิดอย่างนี้ถ้าเกิด มาร้านไม่สะดวกก็สั่งได้นะครับมีทุกช่องทางเลย
แก๊สไลน์แมนลาลามูฟ Welcome again to Al-rahaman.
เขียนว่าอะไรบ้างเนี่ยเนี่ย
เรียนอัลกุรอานนะ
อ๋อ
ที่อัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกัยยูม
โอ้โหอ่าแปลว่าอะไรไม่รู้
ลาตะคุซูเด็กเรียนอัลกุรอาน
อ๋อเป็น
กุรอาน
คือเป็นนักกุรอานเลย
ใช่ก็เขียนให้ที่ อันนี้ก็เขียนมาชาอัลลอฮ์ ตะบารักัลลอฮ์
อืม
ก็คนศาสนาอิสลามก็เขียนแบบนี้นะ
อืม
ให้ your hand see surprising wow ใช่ไหม
อ๋อ
ที่มุสลิมพูดแบบนี้มาชาอัลลอฮ์เข้าใจไหมคนภาษาอาหรับบอกว้าวนะ
อ๋อ อ๋อ เราเหมือนนี่ไงเคยดูเคยดูบอลไงดูบอลแต่เวลาจังหวะยิงประตูโอ้อัลโลอัลโลอัลโลอย่างเงี้ยเออเหมือนกันเลย
อิสลามบอกไทยนี่มาชาอัลลอฮ์ อ่า ใช่ของอิสลามห้ามบอกว้าวนู่นนี่เข้าใจไหมพูดได้ดีบอกมาชาอัลลอฮ์
อ่า
ซุบฮานัลลอฮ์
ต้องมีอัลเลาะห์อยู่ใน
ใช่อัลลอฮ์
อยู่ในคำด้วยโอเค
ใช่
เนี่ย ฝนตก รู้เจ้าของร้านนี่เขาขี่มอไซค์พาไปส่งขึ้นรถเลยมีร้านไหนจะบริการดีถึงขนาดนี้ไม่มีแล้ว นะเพราะฉะนั้นมาอุดหนุนกันเยอะๆAl-Rahaman Restaurant ขอบคุณมากลูกเจอกันใหม่
โอเคขอบคุณครับเจอกันนะ
มาดูนะ
ย้อนหลังมานะ
อ่า
โอเค
อ่า